สวัสดีค่ะ มาพบกับบอนสีชัญญนุช EP 2 นะคะ คลิปนี้จะเป็นบอนสีที่มีชื่อนะคะ บอนสีที่มีชื่อนะ บอนสีไลน์นี้จะเป็นบอนสีชัญญนุชนะคะ เบอร์โทร 0838751999 นะคะ แอดไลน์ได้ที่เบอร์นี้นะคะเราจะมาเริ่มกันที่ ปีกกินารีนะคะ ปีกกินารีนะคะ ปีกกินารีกระถางนี้นะคะ จะเป็นใบสีชมพูขอบใบสีเขียวแบบนี้นะคะ ใบทรงจะยาวนะคะ ใบทรงจะยาวนะ ปีกกินารีจะต่างกับกวนอูก็คือว่า ปีกกินารีก้านน้องจะเป็นสีเขียวนะคะ แต่กวนอูจะเป็นก้านเป็นสีน้ำตาลนะคะ และทรงใบน้องก็จะเป็นยาวแบบนี้นะคะ เป็นสีชมพูแบบนี้นะ กระถางนี้นะคะ กระถางนี้50นะคะ กระถางนี้50นะคะ มีหลายฟอร์ม มีหลายกระถาง พี่ๆท่านใดอยากทำเป็นฟอร์มกอทักแชทน้องมาได้นะคะ อยากได้กี่ต้นทำเป็นฟอร์มแบบไหน ทักแชทมาได้นะคะ ต้นนี้จะเป็น ปีกกินารีเหมือนกันนะคะ ต้นนี้จะเป็น70 บาทนะคะ70 บาทนะ อันนี้ก็จะเป็นพุ่มแบบนี้นะคะ เป็นพุ่มแบบนี้เลยนะ มี70 บาทและ50 บาทนะคะ ปีกกินารีนะคะ แล้วก็จะมีหนุมานอมพพานะคะหนุมานอมพพาอุ้ยกระถางนี้สวยมาก มีแตกหลอดมาอีก2หลอดนะคะ แตกหลอดมาอีก2หลอดแบบนี้นะ หนุมานอมพพานะคะ อันนี้ใบที่กัดสีเต็มที่แล้วนะคะ ใบที่กัดสีเต็มที่แล้วนะ กระถางนี้นะคะ น้องให้70นะคะ70นะ กระถางนี้70นะคะพี่ๆท่านใดสนใจแคป ทักแชทได้เลยนะคะ แคปทักแชทได้เลยนะ มีจำนวนจำกัดนะคะหนุมานอมพับพามี ขอโทษทีนะคะหนุมานออกศึกนะคะ มีจำนวนจำกัดนะคะ มีไม่แค่กี่กระถางนะคะ มาต่อกันด้วยตู้นี้นะคะ ตู้นี้จะมีพระนารายณ์นะคะ พระนารายณ์แบบนี้นะ ต้นนี้จะเป็นต้นแม่นะคะ ต้นแม่นะคะ จะกัดสีแบบนี้นะคะ สวยมาก ต้นแม่สวยมากนะคะ ดูค่ะ เชิญชม อันนี้จะเป็นต้นแม่หลวงราชนะคะ อันนี้จะเป็นต้นแม่นายจันหนวดเขี้ยวนะคะ มีลูกปล่อยอยู่นะคะ ต้นนี้ จะเป็นหลวงราชนะคะ แตกหลอดมาอีก1หลอดจะมีประมาณ5ใบนะคะ5ใบนะ กระถางนี้นะคะ พี่ๆท่านใดรับ ต้นกระถางนี้นะคะ หลวงราช50นะคะ หลวงราช50นะ แล้วก็จะมีหลวงราช30นะคะ กระถางนี้จะเป็นหลวงราช30นะคะ
แคปทักแชท ไลน์ได้เลยครับ
ตอนนี้จะเป็นหลวงราช30นะคะ มีหลายฟอร์มนะคะ มีหลายฟอร์มนะ พี่ๆท่านใดสนใจต้นไหน สอบถามได้เลยนะคะ ต่อไปกระถางนี้ กระถางนี้จะเป็นนายจันหนวดเขี้ยวนะคะ อันนี้จะเป็นแบบ มันไม่อันนี้นะคะพี่ ต้นนี้จะเป็นนายจันหนวดเขี้ยวนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ฟอร์มแบบนี้นะคะ มี2ต้นใน1กระถางนะคะ กระถางนี้หนูให้50นะคะ นายจันหนวดเขี้ยว50นะ ต่อไปจะเป็นสำริดผลนะคะสำริดผลนะมี1 2 3 4 5ประมาณ5ต้นใน1กระถางนะคะสำริดผลเป็นฟอร์มกอแบบนี้นะ ใครรับต้นนี้สำริดผลนะคะ50นะคะ50นะ สำริดผลต้นนี้50นะคะ ต้นนี้จะเป็น ไก่นะคะไก่สุกสงวนเอ้ยไก่ตัวงามนะคะตอนนี้จะเป็นไก่ตัวงามนะคะไก่ตัวงามแบบนี้นะมีลูกติดด้วยค่ะมีลูกติด1ต้นนะคะต้นนี้พี่ๆท่านใดรับ ไก่ตัวงามนะคะ30นะคะรากจุกๆนะคะดูค่ะ ราก ใดๆ30นะคะต้นนี้นะ เดี๋ยวหนูดูให้ มันจะเป็นอะไรอ่ะ อันนี้สวยจังเลย ต้นนี้สวยมากนะคะเป็นใบแบบนี้นะน่าจะเป็นลูกไม้นะคะ กระถางนี้หนูให้30นะคะกระถางนี้30นะ สวยมากเลยอ่ะ อันนี้อะไร อันนี้ก็น่าจะเป็นลูกไม้นะคะต้นนี้ก็น่าจะเป็นลูกไม้นะคะแบบดุๆแบบนี้นะคะก้านสีดำแบบนี้นะคะ กระดูกสีดำแบบนี้นะต้นนี้ก็สวยนะคะต้นนี้30นะคะ ต้นนี้30นะ มาต่อกันที่ชายชน
นี่สวยมากชอบตัวเนี้ย
ชายชนนะคะชายชนกัดแดงทุกใบนะคะแดงย้ำนะคะแดงทุกใบนะคะต้นใบนี้จะเป็น ดูสิคะก้านยังแดงเลยใบแดงทั้งใบนะคะกระถางนี้นะคะชายชน50นะคะคุ้มมากเลยนะชายชน50นะกัดสีทุกใบนะคะ
สวยมากครับต้นนี้
มีกระถางเดียวนะคะชายชนนะคะ มาต่อกันที่ตู้นี้นะคะตู้นี้จะเป็นฮองเฮานะคะฮองเฮาแบบนี้นะ ตู้นี้จะมีฮองเฮานะคะมีประมาณ1ต้นนะคะหนูให้30นะคะ30นะฮองเฮานะฮองเฮา30นะคะมีไม่กี่กระถางนะคะฮองเฮานะคะ30นะคะ เริ่มยัง ต้นนี้จะเป็นนายจันหนวดเขี้ยวนะคะนายจันหนวดเขี้ยวกระถางนี้นะคะ30นะคะกระถางนี้30นะนายจันหนวดเขี้ยวจะมี30แล้วก็50นะคะต้นนี้ก็30นะคะต้นนี้30นะ จะพามาดู ปีกกินารีนะคะ ปีกกินารีนะคะ ปีกกินารีที่กำลังกัดสีตู้นี้นะคะ ปีกกินารีที่กำลังกัดสีตู้นี้นะ พี่ๆท่านใด คนไหนที่อยากทำเป็นฟอร์มกอนะคะ สอบถามหนูได้นะ มีจำนวนเยอะอยู่นะคะจำนวนเยอะนะ ปีกกินารีนะคะ ตู้นี้จะมีปีกกินารีนี่นะคะ มาต่อกันตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นบอนหัวนะคะ จะเป็นบอนหัวต้นแม่แบบนี้นะคะ ต้นนี้จะเป็นนางไหมนะคะ นางไหมต้นใหญ่มาก ต้นนี้จะเป็นจอมทัพนะคะ จอมทัพนะ พี่ๆท่านไหนอยากแบ่งสอบถามได้นะคะ อยากแบ่งสอบถามได้นะ ต้นนี้จะเป็นนางผิวนะคะ นางผิวนะคะถ้าพี่ๆท่านใดสนใจสอบถามได้นะคะ นางผิวต้นนี้ หนูปล่อยให้50นะคะ แต่หนูจะห่อตุ้มไปให้นะคะ ถ้าตรงนี้จะเป็นห่อตุ้มทั้งหมดนะคะ ต้นนี้นางผิวนะคะ50นะ หนูขุดหัวไปให้นะ เป็นงานหัวนะคะ ตรงนี้นะคะ จอมทัพก็มีนะ นี่นะคะ อย่าพาแพน อันนี้จะเป็นอีเหนานะคะ อีเหนาบุษบานะคะ อีเหนาบุษบานะ
สอบถามได้นะครับทัก ID ทักไลน์มาเลยนะครับ ID ไลน์
อันนี้จะเป็นไก่สุกสงวนนะคะ ไก่สุกสงวนนะ ยังไม่กัดสีเต็มที่นะคะ อันนี้ก็จะมีนางไหมแบ่งได้อยู่นะคะ ต้นนี้นะ นางไหมนะคะ30นะคะ นางไหม30นะขุดหัวนะคะ
สนใจต้นอะไรสอบถามได้นะครับ
มาต่อกันจะเป็นต้นนี้นะคะ เป็นกวนอิมนะคะ กวนอิมกระถางนี้นะคะ50นะคะ กวนอิมกระถางนี้50นะ แล้วก็จะมีพารักนะคะ พารักมาแบ่งนะ เป็นพารักนะคะ จะมีหูใต้ใบนะคะ อาจจะมีหูใต้ใบแบบนี้นะคะ ต้นนี้จะเป็นพารักนะคะ มีจำนวนน้อยนะคะ เป็นบอนใบเก่านะคะ บอนเก่าเลยนะคะ ต้นนี้มีอยู่2กระถางนะคะ พี่ๆท่านใดรับพิมพ์ แล้วก็ส่งรูปมาได้เลยทักแชทมาได้เลยนะคะ นี่นะ จะมีอยู่2ต้นนะคะ จะมีอยู่2กระถางนะคะ
หรือว่าหาต้นอะไรอยู่สอบถามทักไลน์มาได้เลยนะครับ เดี๋ยวหาให้ครับถ้ามีเดี๋ยวหาให้เลยนะครับ
ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ พี่ๆท่านใดสนใจ ทักแชทหรือโทรมาสอบถามได้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ